ค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม 3 นอยนะคะ ในงวดของวันที่ 19 นะคะ เดือนมิถุนายน 2568 วันนี้มาแบ่งปันสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆ สำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ เมื่อวานนี้ก็สายวิ่งรูดของเรามานะคะพี่ๆ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปนะคะ สายวิ่งรูดเข้าไปในรอบพิเศษนะคะ วิ่งรูดที่ 4 เนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ ของวันนี้ขอให้ปังๆนะคะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้น้องแอดก็ยังได้ 4 อยู่นะคะพี่ๆ ชอบ 4 กับ 0 นะคะ วันนี้วิ่งรูดที่ 4 นะคะ ให้ 4 ไปตัวเดิมเนาะ ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้นะคะ ย้ำว่าเป็นสูตรคำนวณนะคะพี่ๆ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามเนาะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่ๆ ส่วนท่านใดเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ในตารางของเรามี 4 มี 0 มี 8 มี 7 มี 2 นะคะ แล้วก็มี 6 เด่นที่ 4 กับ 0 นะคะ วันนี้เน้นไปที่ 40 42 48 แล้วก็ 44 นะคะ วันนี้เนาะ ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ